เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับ เราจะทำการ รับข้อความใน Gmail ของเรานะครับ เมื่อมีการ ส่ง Gmail มานะครับ เราจะส่ง ต่อไปยัง แจ้งเตือนไปยัง Line Notify นะครับ หรือว่าเป็น Line แจ้งเตือนของเรานะครับ โอเคนะครับ เราทำการเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Gmail ของเรานะครับ Gmail ยกตัวอย่าง Gmail นะ เพื่อนๆสามารถใช้ Hotmail ได้นะครับ Gmail นะครับ เข้าที่เมลของเรานะครับ โอเค เราทำการกดที่เกียร์ตรงนี้นะครับ เกียร์ กดตั้งค่านะครับ กดตั้งค่า จากนั้นนะครับ เราก็ดูคำว่าการส่งต่อ ป๊อป แล้วก็ and ไอ แมป นะครับ ตรงนี้ นะครับ เปิดการใช้งาน ไอ แมป นะครับ ตรงนี้ ป๊อป ไม่เป็นไรนะครับ ยกเลิกได้ แต่ว่าต้องเปิดการใช้งานสถานะ ไอ แมป นะครับ ตรงนี้นะครับ การจำกัดของขนาดโฟลเดอร์เพื่อนๆสามารถกำหนดได้นะครับ ตรงนี้ให้ล้างข้อมูลอัตโนมัติทันทีไหมอ่ะ เราใช้วิธีการตั้งค่า default มันก่อนนะครับ โอเค เมื่อเราทำการกดเลือกใช้ ไอ แมป แล้วนะครับ ให้กดคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่ตัวของ Node-RED พระเอกของเรานะครับ ให้ทำการหาคำว่า Gmail นะครับ อ่า Gmail Gmail มันจะมีขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือดูลูกศรนะครับ ลูกศรตรงนี้ ซ้ายมือของเรานี่คือขาขาเข้าเราจะส่งไปยัง Gmail นะครับ ส่งไปยัง Gmail แล้วก็ตัวตรงนี้ขวามือก็คือขาที่เราจะรับมาแสดงนะครับ โอเค ให้เราทำการเริ่มเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ เราจะทำการลองส่ง Gmail กันก่อน นะครับ ข้างในมันประกอบด้วยอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ username password นะครับ อีเมล Gmail ของเพื่อนๆนะครับ เข้าไปนะครับ ข้างบนกับข้างล่างต้องเหมือนกันแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะทดสอบ จากนั้นเราก็ใส่ ของเราเลยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เอาใหม่ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราเลือก inject มานะครับ ลองทำการส่ง อะไรสักบางอย่างนะครับ ผมลองส่งคำว่า เลือก timestamp นะครับ เราจะส่งคำว่า hello ไปนะครับ กด deploy นะครับ ผมจะนำกดกดนะครับปุ๊บ ถ้าส่งสังเกตตรงนี้นะ ถ้ามันหายไปเนี่ยปุ๊บ แสดงว่าข้อความเข้าเลยนะครับ เราก็เราก็กลับไปที่ Gmail ของเราครับ อ่าเห็นไหมครับ ข้อความคำว่า hello เข้าแล้วนะครับ ส่งจากใครนะครับ message จาก Node-RED ส่งจากตัวเราเองนะครับ โอเค จากนั้นเราจะมาลองทำขารับกันบ้างนะครับ ขารับ ผมก็ลอก Gmail ไว้ ขารับตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนเป็น Automatic นะครับ Automate อ่า แล้วก็ตรงนี้เราอยากให้มันเราจะรับมันทุกๆกี่วินาทีนะครับ ผมบอกว่ารับสักสิบวินาที แล้วก็ค่อยมาแสดงนะครับ พอร์ต เก้าเก้าสาม นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องแก้เลยนะตรงนี้นะ เป็น default ของ IMAP นะครับ อ่า ใส่ username password ได้เรียบร้อย ตรงนี้ก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ ไว้แบบนี้เลยนะครับ ปกติ กด done ได้เลยครับ แล้วก็ลองทำการลองกด ลอง debug ดูนะครับ โดยใช้ message payload นะครับ กด deploy อ่า โอเค ถ้ามันขึ้นเฟซแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันเริ่มได้แล้วนะครับ อันนี้คือมันจะโหลดของเก่า ที่เราเคยผ่านมามาแล้วก่อนนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ อ่ะ หมดแล้ว โอเค ผมจะทำการกด hello นะครับ กดปึ๊ดนะครับ เราจะรอละรอดูว่ามันเข้าตรงนี้หรือเปล่านะครับ เราจะรอมันสิบวินาทีนะครับ อ่า เห็นไหมครับ hello เข้าแล้วนะครับ Gmail ของเราก็จะเข้าแล้วด้วยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็เข้าแล้วนะครับ อ่า แล้วเราจะไปส่งเข้าไปในไลน์อย่างไรนะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้ครับ สี่สิบ สี่ขีดนะครับ จากนั้นกดที่ อ่า มันเพิ่มไม่ได้ โอเค อ่า ตายแล้ว มันเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราทำการ ขออนุญาตย้ายนะครับ ย้ายเพื่อนๆ ขออนุญาตย้ายมาตัว ตัว Node-RED ในเครื่องนะครับ เมื่อกี้เราใช้ตัวของ อ่า ขออนุญาตใช้ข้างนอกนะครับ อ่า ผมจะ Export มานะครับ เพื่อนๆไม่ต้อง Export มานะครับ โอเคโอเค เราเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มี G Gmail นะ อีเมล เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการโหลดมาก่อนนะครับ M A I L นะครับ install เมื่อกี้ครับเราใช้วิธีการทำบนเว็บครับ ก็เลยแบบ มันไม่ให้เราโหลดนะครับ โอเค เราลบตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แล้ว เราใช้ตรงนี้แทนนะ โอเค อีเมลเข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ โอเค จากนั้นให้เราเข้าที่ ไลน์ ครับ Line Notify นะครับ อ่า ใช้ ไลน์ ตัวนี้เพื่อนๆครับ เพื่อนๆโหลดตัวนี้ไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเข้าแล้วนะครับ หน้าตา ไลน์ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นสี สีดำนี่แบบนี้นะครับ สีเขียวเข้ม ลากเข้าไปแบบนี้เลยครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ เห็นไหม จากนั้นเราตั้งค่าครับ เราจะเอา Line Notify มาจากไหนนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Line Notify นะครับ อ่า Line Notify กดเข้าไปนะครับ เข้าสู่ระบบไม่เรียบร้อย ปืดนะครับ อ่า กดเข้าไปปุ๊บ ไปกดคำว่า My Page นะครับ จากนั้นให้เราทำการ Gen Token ออกมานะครับ กด Gen Token นะครับ มันก็จะเลือกกลุ่มนะครับ ผมบอกว่าให้เลือกเป็น Chat one to one ก็แล้วกันนะครับ one on one โอเค แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เราตั้งชื่อว่า สมมติว่า test อ่า Gmail ดีกว่า Gmail อ่า ชุบ to ชุบ Line นะครับ กด Gen ได้โทเค็นมาแล้วนะครับ Copy เพื่อนๆ Copy เลยครับ เรียบร้อย จากนั้นให้วางใส่ลงไปนะครับ กดดันนะครับ เช็คอีกรอบหนึ่งรหัสเข้าไหม โอเค เมื่อกี้เราต้องพิมพ์ username Gmail ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ไม่เป็นไร ทำไปพร้อมๆกันนะ จะได้เรียลไทม์ โอเค โอเคนะครับ สิบวินาที ผม Copy มานะครับ ปุ๊บ มาใส่อันนี้ด้วย ปุ๊บ เรียบร้อยครับ Deploy กดส่งดูนะครับ ปึ๊บ นะครับ เราต้องกลับไปดูในไลน์ของเรานะครับ อ่า มันยังไม่มานะครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ เข้าแล้วในไลน์เราเข้าไหม นี่เข้าแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ Hello นะครับ ลอง ลองอีกรอบเลยอีกรอบนะครับ สวัสดี สวัสดีนะจ๊ะ deploy นะครับ ส่งไปดูครับปืดโอเค ใน Gmail ของเรานะครับ ลองดูเข้าหรือยัง สวัสดีจ้าเข้าแล้วนะครับ รอในนี้โหลดฟีดนะครับ ฟีดสิบวินาที ปืด อ่ารอนะครับ รอ รอนะครับ หรือว่าเป็นเพราะเราเราไปอ่านมันเมื่อกี้นะครับ มันก็เลยไม่แสดงแล้ว เพราะว่าเราเราตอนเราทำนะครับ เราเอาที่เราไม่ได้อ่านเนาะ โอเค เราจะสดส่งไปใหม่อีกรอบนะครับ เราจะไม่อ่านรอบนี้เราจะไม่อ่าน Gmail นะครับ โอเค เรายังไม่อ่านนะครับ เรายังไม่อ่าน อ่าเห็นไหมมาแล้วเพื่อนๆครับ สวัสดีจ้า แล้วกลับไปดูเห็นไหมครับ ใน G ในส่วนของ Line Notify เราเข้าแล้วเห็นไหมครับคำว่าสวัสดีนะจ๊ะ โอเคนะครับ หวังว่าจะเพื่อนๆนำสามารถนำไปประยุกต์นะครับ หรือว่าใช้งานได้จริงๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ